คลิปนี้บทที่สิบสองถึงบทที่ยี่สิบเอ็ดบทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตร ยังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขยังวิราคังอามตังปณีตังยะถาสักยมุนีสมานังคีโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเม รัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยัมพุทธเสโทปะริวานายิสุจิงอมาธิมานันตะริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปะสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุจินานิมหันพลานิดัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปยุตตานามะ มานัสสะทะเหนะนิกามิโนโคตมัสสะสนัมหิเตปฏิปตาอมตังมิไคหะรัตถามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายะปิเทภวิสมิงเตกีนะปิชะวิลุนหิฉันทานิคิมตติรายถายัมปะดิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค์อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตะคันตัสสะโกตัสสะนิจจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะอาโลสหะพรหมุนาชิตังอปะชิตังกะอิราตถารูปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่บทสวดเกตปุตตสูตรภาสิตมิทังเตนะภควตาชานะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมาอะนุสสะเวนะมาปะรัมมะปะรายมาอิติกิรายมาปิตะกะสัมปทาเนนะมาตะกะเหตุมา นยภะเหนะมาอาการะปะวิวิตะเคนะมาทิฏฐินิชานักขันติยามาภัททรูปตายะมาสะมะโนโนชะลุยะธาตุมเมเหอัตตนาวะชาเนยาทะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวิญญูคระหิตาอิเมธัมมาสัมมัตตาสัมมะทินนาอะหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอะทะตุมเมเห ปัชชะเหยาทะยะธาตุมเหอัตตนาวะชาเนยาทะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสัมมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหอุปัสสะปัชชะวิหะเรยาธาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปนียติชีวิตมัตตมายุง ทะรูปะนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยัง มะระเนเปขมาโนปุญญานิกะยา กะยิราทะสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตมัปปมายัง ชรูปะนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมะระเนเปขมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโขโยทะกาเยนะสังคะโม วาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปสสะสุขายะโหติยังชีวะมาโนกะ ปะปะกะโรติปุญญังธัมโมวะเหเวรักขติธัมมจาริงธัมโมสุจิโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจิเนทะทุนะทุกขติงคัจฉันติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสตินะอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตักขิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอ ปัณณกัง พะหุงเวสรณังยันติปัพพะตาเนวะนานิจะ อาลามะลุกขะเจตยานิ มะนุสสาภะยะตัชชิตาเนตังโขสรณังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติโยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัตปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมังอริยัญจะอัฏฐังคิกังทุกขูปสมะคามินังเอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวะคเมยะนัปปิตกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตังปะหีนันตังอัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะ วิปัสสติอสังหิรังอสังขิตังตังวิธามะนุปริหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาเชวะกิจจะมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรัตเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมัตตัง ทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดอภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง ธัมมัสสโกมหิกัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุธัมมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตน กรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสทายาทาภวิสามิ เราทำการใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับของของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภิณหังปัจจกเวกเขหับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทตันตุสัทธายา สีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุกาชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะ ราคันพันธามิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา อันธมยังปฏิทานคาถาโยปนามาเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตถะวิหารมัตตะเลเทราจมัชชานวกาสะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสาทิขมาจะปิสลาสัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชยาลุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอะภะโวปปาติกานิยยังนิตังธัมมวรังปฏิจจเตสัพพะเตสัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยังทาตุจริง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา อันนมยังปฏิทานคาถาโยปนามาเส ปุญญสิทานิกะตัสสะญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุ สัตตานันตาปะมา นกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาจาทโยทิฏฐาเมจาปะยะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตะเวริโนสัตตาติฏฐันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา ปัญเจกจะตุโวกาลาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุตะเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสุขาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมัปปะทันจะปะโคนตุเตสาสาสุสุขีโห บทแปล ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่น บุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น แต่สัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีอัน ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ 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 สวดมนต์จบครบ ยี่สิบเอ็ด บท